สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว FC วันนี้วันเช้าวันพฤหัสนะคะ มาทักทายเพื่อนๆระหว่างขับรถไปทำงานค่ะ ชีวิตคนทำงานก็อย่างนี้แหละค่ะ ขับรถชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ตะวันกำลังยอแสงตอน6 โมงกว่า สองฝั่งทางก็ยังไม่ได้เขียวชอุ่มเท่าไหร่ วันนี้หิมะก็พยากรณ์อากาศก็บอกว่าจะมีหิมะตกลงมาช่วงบ่าย แต่ตอนเช้าก็อากาศก็เย็นค่ะ ติดลบ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย ชมสองฝั่งทางไปด้วยกันนะคะ ขับไปขับมาก็กำลังจะถึงเลี้ยวเข้าที่ทำงานแล้ว ที่ทำงานสาวไทยอยู่ในป่าจ้ะพี่ๆจ๋า อยู่นอกเมืองขับรถออกมาก็ประมาณสัก 12-13 กิโลนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ คือหลังจากเราเลิกงานเราสามารถเดินออกกำลังกายในป่าหรือเราอาจจะเดินหาเก็บเห็ดนะคะ ถ้าเป็นหน้าเห็ดเนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าเขาเรียกอะไร ฤดูใบไม้ผลิจ้ะพี่ๆจ๋าเอาสาวไทยก็เลี้ยวเข้ามาแล้วกำลังเข้าไปที่ทำงานเขาที่ทำงานก็จะเป็นประมาณที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะธุรกิจครอบครัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลี้ยงม้า แล้วก็จะเป็นบริษัทคล้ายๆกับพวกเกี่ยวกับไม้ทำพาเลททำ ตัดเขาเรียกชิ้นส่วนไม้แปรรูปประมาณนั้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ใช่โรงงานเลื่อยไม้ แต่เราเป็นโรงงานที่รับไม้ที่แปรรูปที่สำเร็จแล้วเอามาตัดตามไซส์ขนาดตามกล่องหรือเป็นพาเลทที่ลูกค้าเขาสั่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นทางเข้ามามันก็ยังไม่ได้เขียวชอุ่มพุ่มไสวเนาะจ๊ะเนาะมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะตอนนี้ก็หนาวค่ะหนาวหนาวมากก็อยากจะให้ถึงหน้าร้อนไวๆจะได้เข้าป่าชมนกชมไม้ เก็บบรรยากาศในป่ามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกัน แต่ตอนนี้ก็เอาระยะทางสองฝั่งทางก่อนไปทำงาน ขณะจะไปทำงานเนาะค่ะเนาะเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆให้ได้ดูกันไปเพลินๆนะคะ ดูให้มีความสุขแต่สาวไทยเป็นคนที่ชอบกับธรรมชาติเข้าป่าหาเห็ดหรืออะไรก็ได้ที่เป็นธรรมชาติแบบอากาศแบบบรรยากาศเหมือนท้องรุ่งท้องทุ่ง ท้องนาท้องไร่อะไรประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะดูมาตั้งนานแล้วสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็คือขอฝากให้กดไลค์ไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายของคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย